แต่คือมันมีเรื่องเศร้าอยู่อย่างหนึ่งฮะทุกคนโอ้โหทุกคนมันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย หอย หอยเฮ้ย เฮ้ยหอยอะไรวะ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับฝากทุกคนกดไลค์ subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับผมผมแบบเห็นเขาฮิตกันจังเลยอะไอพวกกล่องสุ่มอาหารทะเลห้าร้อยบาทนะครับผมวันนี้นี่ผมก็ได้ทำการสั่งมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มอาหารทะเลห้าร้อยบาทนะฮะคือต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ห้าร้อยครับเจ็ดร้อยไอ้สัตว์เพราะว่ามีค่าส่งค่ากล่องโฟมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคนบางคนจะคิดว่ามันแค่ห้าร้อยแล้วเผลอไปสั่งแล้วจริงๆถ้ารวมค่าส่งค่าโฟมอะไรประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยนะผมแต่ผมซื้อมาเจ็ดร้อยสามสิบบาทนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่ากล่องสุ่มอาหารทะเลจะได้อะไรบ้างนะครับผมทุกคนนี่โอ้โหซึ่งต้องบอกเลยว่ากล่องมันหนักมากนะฮะดูดิชิแม่งดูดิโอ้โคตรหนักครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันเลยนะฮะนี่ครับผม กรีดมันไปเลยคือต้องบอกเลยว่าเขาส่งไวมากนะครับส่งโคตรไวอ่ะคือส่งไวมากตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมได้เก็บเป็นที่เรียบร้อยเราจะเปิดพร้อมกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าข้างในผมจะได้อะไรบ้างครับผมแต่คือมันมีเรื่องเศร้าอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคน ผมแพ้อาหารทะเล คือผมสั่งมาก็แบบกะให้คนที่บ้านกินแล้วอยากรู้ด้วยว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าผมเปิดเลยนะฮะมามาดูครับผมโอ้โห อือหือกินอาหารทะเลครับผมทุกคนดูนี่ โอ้โห ดูดิ อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับผมงออันนี้ครับผมก็จะเป็นกุ้งฮะนี่นะครับมาดูใกล้ๆครับผม โอ้โห เป็นกุ้งไข่ใช่ปะวะแต่คือผมแพ้ผมแพ้อาหารทะเลผมกินกุ้งไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะฮะเราจะแบบอ่าเอาน้ำแข็งไว้ไหนดีวะเอาวางไว้นี่ก่อนละกันโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะอ่าเราก็จะวางไว้ครับผมมีไข่ด้วยครับผม งอ โอ้โหดูดิดูดิโอ้โหทุกคนมันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย หอย หอยเฮ้ย เฮ้ยหอยอะไรวะโอ้โห ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าฮะโอ้โหคุณผู้ชม อุ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
มีกุ้ง กุ้งล็อบสเตอร์
กั้งอันนี้ อันนี้ว่าเป็นกั้งนะครับอ่า
ดูที่มีอะไรบ้าง
โอ้โหโคตรเยอะอะแม่ดูดิ
ก็ใส่ค่ะ
เฮ้ย คุ้มเกิน กินไงวะเนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยแพ้กุ้งแพ้กั้งนะครับผมแต่ว่าพวกหมึกพวกหอยเนี่ยอันนี้กินได้อยู่นะครับผม เยสอันนี้ก็จะเป็นกั้งนะฮะโอ้โหคือแบบโคตรสดอะเฮ้ย เฮ้ยคือโคตรเยอะอันนี้ก็เป็นหอยเชลล์นะครับผมโอ้โหได้อยู่นี่โยนทิ้ง นี่ไงล่ะ
เดี๋ยวลองวางลองวางมาก่อนก็ได้แล้วก็หยิบออกออกว่ามีอะไรมั่ง
นี่ โอเคโอเค โอ้นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ส่วนนี้ก็เป็นกุ้งครับผมโอ้กี่ตัวแล้วแม่หนึ่งสองสามสี่ห้าเขาเรียกกุ้งกุ้งกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำนะฮะแต่ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำครับผมมันเป็นอาหารทะเลครับผมอันนี้จะเป็นหอยอะไรอะหอยหวานมะ <laughs> คือน้ำโคตรเย็นมืออะ อ๋อนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นพวกหอยหวานอันนี้คือปูอะไรอะปูม้าปะ ปูม้าครับผมคุณผู้ชม นี่ก็เป็นหอยครับผมเฮ้ยอันนี้หอยนางรม อันนี้หอยนางรมนะครับทุกคนโอ้โคตรเยอะ เฮ้ยโอ้คุ้มแล้วเนี่ยห้าร้อยคุ้มมะเนี่ยแต่คือจริงๆมันเจ็ดร้อยครับผมค่าส่งค่าอะไรผมก็เข้าใจนะแต่ส่งไวครับผมวันเดียวได้เลยฮะ โอ้โห คุณผู้ชมแต่คือมันเศร้าแค่อย่างเดียวไงผมกินอาหารทะเลไม่ได้ <laughs> เฮ้ยแต่หอยน่าจะกินได้เนี่ยหอยนางรมแม่ โอ้โหดูดิ อ่าคนที่บอกไม่คุ้มน่าจะเป็นคนที่ครอบครัวเป็นการประมงหรือว่าติดทะเลนะผมแต่สำหรับคนที่แบบอยู่ห่างไกลทะเลผมว่าคุ้มนะถึงผมจะไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลก็ตามนะผมแต่ผมแบบมองแล้วผมว่าคุ้มว่ะ มีปลาปะเนี่ยโอ้โหไม่มีปลาเห็นคนอื่นเขาได้ปลาด้วยแต่ผมไม่ได้ปลานะผม อ๋อโอ้โห มือโคตรโคตรหนาว เหน็บหนาวไปทั้งหัวใจครับผมโอ้ my god โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นอาหารทะเลทั้งหมดที่เราได้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกหอยนางรมนะครับผมแล้วก็กุ้งนะฮะคือมีคงมีไข่กุ้งด้วยครับผมโอ้โห ไข่กงไข่กุ้งนะฮะคือไม่ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นปูนะครับผมอันนี้คือเขาเรียกปูอะไรนะแม่ ปูม้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปูม้านะฮะปูม้าก็ได้มาสองตัวครับผมส่วนนี้ก็เป็นหอยเชลล์ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบประมาณสิบสิบเอ็ดสิบสองครับผมส่วนนี้ก็เป็นกั้งนะฮะซึ่งเกิดมาไม่เคยกินกั้งเลยครับอ่ากั้งนะฮะเฮ้ยเห็นว่าบางตัวมันมีไข่เนี่ยอันนี้ไข่นะผม อือหือได้กลิ่นคาวเลยฮะส่วนนี้ก็จะเป็นหอยเขาเรียกหอยลอดนะครับผมหอยลอดนี่จะเป็นหอยหวานนะผมส่วนนี้เป็นหอยเขาเรียกหอยหอยอะไรวะหอยมือเสือบอกไม่ใช่ครับผมหอยมือเสือมันจะผิดกฎหมายนะฮะอันนี้ผมเคยเห็นคนใน YouTube กินแต่จำไม่ได้ว่าหอยอะไรใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มานะครับผมผมแบบเป็นแค่ผู้บริโภคอะครับอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะฮะเอ้ยแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ ไม่รู้ว่ามันสกปรกหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยผมอันนู้นก็จะเป็นเตานะครับผมโอเคครับทุกคนนี่นะฮะเราก็ได้ทำการย่างและคือเตากูโคตรเล็กเลยครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นกั้งนะฮะคือต้องบอกกันเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารทะเลนะครับผมผมเลยไม่รู้ว่ามันทำอะไรยังไงบ้างนะฮะนี่ครับผมโอ้ดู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 นี้ดูนี้เดือดปุดๆฮะเดือดปุดๆครับผมโอ้โหอันนี้คือโคตรน่ากินนะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองกินเขาเรียกว่าอะไรหอยก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นหอยหลอดนะครับผม อืม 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 อร่อยอร่อยหวานหวานเค็มๆครับอืม อร่อยอร่อยผมชอบกินหอยนะเนี่ยครับผมอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดฮะนี่ กินนะผม อืม มีเปลือกนิดหน่อย <laughs> เฮ้ยอร่อย สดสดถือว่าสดเลยครับผมอือหือ อีกชิ้นหนึ่งฮะพวกกั้งพวกกุ้งผมกินไม่ได้นะฮะต้องเลยต้องกินหอยกินปลาหมึกแต่มันไม่มีปลาหมึกมาให้ฮะ อืม อืมอร่อยอร่อย ลองกินไหม อืม ส่วนนี้ครับผมก็จะเป็นหอยเชลล์ครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสุกหรือยังฮะโอ้โหแต่เตาผมเล็กไปหน่อยครับนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรหอยหวานนะครับผม หอยหวานใช่ปะ หอยหวานว้าโคตรน่ากินอ่ะกั้งคือมันอย่างนี้มันต้องย่างยังไงอะ อย่างนี้ปะลองย่างไปครับผมส่วนหอยอันนี้นะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันต้องมันต้องเอาไปทำอะไรกินนะผมหอยอันเนี้ยผมไม่ไม่แน่ใจนะผมนี่อันนี้ก็เป็นปูเนี่ยผมโอ้โหตัวโคตรใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่จัดอะ ใหญ่จัดอะ หอยเชลล์น่าจะสุกแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมฮะคือผมจะกินสดๆเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับผมนี่หอยนางรมครับผมอ๋อ คือแบบสดจริงว่ะกินยังไงวะน่าจะแบบประมาณนี้ครับผม นี่ นี่ฮะเอาประมาณนี้พอครับผมแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดฮะอือหือ นี่ครับผม อืม อุ้ย คือมันหวานน่ะ มันแบบมันหวานเข้าคอเลยครับผมเฮ้ยอร่อยจริง คือแบบมันหวานเลยอะคุณผู้ชมนี่ก็ จะเป็นหอยเชลล์ครับผม อ่าหอยเชลล์ นี่ฮะ หอยเชลล์คือต้องระวังดีๆครับผมบางทีมันจะมีโคลนติดมาด้วยนะฮะก็ผมก็เลยต้องไปล้างนะครับผม โอ้โหแล้วคือกำลังร้อนๆด้วยนะ อืม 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 อุ้ย โห หอยเชลล์โคตรอร่อยอ่ะ อืม ฮ่า คือแบบอร่อยจัดนะผมแล้วผมจะย่างกุ้งให้แม่ผมด้วยนะผม นี่ แม่ผมก็ต้องกินกุ้งนะผม ตากงตากล้องต้องได้กินหมดฮะทุกคนวันนี้อันนี้ก็หอยเชลล์อีกชิ้นนะผมโอเค อืม แบบหวานมากอืม หวานคือแบบของชอบเลยอะ อืม อร่อยมากครับอืมนี่ครับผมหอยเชลล์ อ่า อืม อ่า โคตรอร่อยฮะอันนี้ก็จะเป็นหอยหวานนะครับผมคือบรรยากาศแถวบ้านผมคือเหมือนฝนจะตกด้วยนะฮะมารีบกินครับผม นี่อันนี้หอยหวานฮะอืม อืม อืม โคตรแซ่บแล้วนี่ครับผม อันนี้ก็ จะเป็นปูกุ้งแล้วก็กั้งนะครับผมซึ่งผมกินไม่ได้นะเดี๋ยวก็จะทำอาหารแล้วก็ให้คนที่บ้านกินนะผมส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะไปทำกับข้าวกินกันต่อไปวันอื่นเพราะมันกินได้หลายวันนะฮะมันสดมากตอนนี้ก็เป็นกุ้งอืม
Okay.
คือผมอาจจะไม่ได้กินให้ดูนะผมเพราะผมแพ้นะฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วนะผมดูบรรยากาศฮะ คือวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมถ้าใครอยากกินเนี่ยก็ไปสั่งได้นะผมแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ห้าร้อยนะเพราะว่ามันมีค่าส่งกับค่าโฟมอีกนะผมก็ประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยแล้วแต่ถ้าคุณอยู่ไกลนะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหากชอบก็กดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน